คนที่เป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะนอกจากที่เริ่มท่องพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับว่าแนะนำให้เขาคิดในเรื่องของเหตุและผลได้ไหมก็มันก็คือเรื่องของกรรมนั่นแหละค่ะเหมือนกับว่าให้คิดว่าทุก
กดหนึ่ง 26
อย่าพยายามเพิ่งให้เขาไปคิดมาก
อย่างเนี่ยมันมี
กดหนึ่ง26เสียง
ฝึกให้เขาทักอาการที่เกิดขึ้นกับเขาให้ได้ก่อน จิตให้เขาถอนออกจากอารมณ์
ค่ะ
ในความซึมเศร้าได้เมื่อไหร่ เมื่อเขาถอนออกมาได้แล้ว อันนี้ถึงจะให้วิธีการคิด
คือ หนูมองว่าอย่างคนที่เป็นซึมเศร้าอะค่ะหลายๆครั้งเวลาเขาเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างเหมือนมันจะคิดว่าเฮ้ยทำไมแบบเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับเราทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์มันจะมีความคิดแบบเนี้ยขึ้นมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
That's what I see.
การทักอารมณ์ก็คือให้เหมือนกับว่าอย่างในสภาวะช่วงแรกๆเนี่ยก็คือให้เขาเรียนรู้ที่จะทักอารมณ์เห็นอารมณ์ก่อนอย่างนี้ถูกไหมคะ
I see.
ใช่พระอาจารย์เคยเปรียบเทียบคนที่จิตซึมเศร้าคือตกจมลงไปในอารมณ์นะประดุจดังรถที่มันไปติดอยู่ในหล่มโคลน
อ๋อ
ยิ่งเหยียบคันเร่งคือยิ่งคิดมันก็ยิ่งจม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 ไปเรื่อยๆวิธีการของพระอาจารย์คือยกล้อให้มันขึ้นจากหล่มโคลนก่อน
อ
แล้วให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้า
ื ม
ซึ่งไอการ
นั่นก็คือการทักนี่คือการจะยกจิตออกจากอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอขึ้นมาอยู่ในภาวะปกติปุ๊บเนี่ย เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเหยียบคันเร่งมันก็จะไปได้คือใช้ความคิดในระหว่างนั้นได้แต่ตอนที่จมอยู่อย่าไปใช้ความคิด
ค่ะ
ยกเขาขึ้นมาก่อน
ก็คือ เรียนรู้ที่จะทักอารมณ์ไปก่อนในช่วงแรกค่ะพระอาจารย์แล้วก็หนูอยาก
ใช่ใช่ถูก
สงสัยว่าเหมือนพระอาจารย์เคยพูดว่า กรรมที่มันมาถึงตัวเราแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าเรายอมรับเนี่ยกรรมมันจะตกก็คือจะเป็นอโหสิแต่ว่าถ้าเราไม่ยอมรับเนี่ยมันก็จะต่อไปเรื่อยๆแบบนี้
ใช่ จะวนเวียนมาหาเพื่อให้เราเกิดการยอมรับ มันก็ต้องวนกลับมา คล้ายกับควบคุมว่าต้องยอมรับต้องยอมรับต้องยอมรับ
มันคือถึงจะเจอหนักแค่ไหนแต่ถ้าไม่ยอมรับก็ยังจะเจออยู่ดี
ใช่ จะมาบอกอยู่ว่าทำไมเราต้องมาเจอกรรมอย่างนี้กับการที่บอกอ๋อนี่คือกรรมที่เราทำไว้ อ๋อเราต้องยอมรับ ต่างกันเลยนะ
อืม
การที่บอกว่าทำไมเราต้องมาเจออย่างนี้มันจะมีแรงผลักไม่ต้องมาต่อต้าน ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเราทำไมเรื่องนี้ เจอเราต้องมาเจอ เนี่ยมันจะต่อต้าน
ค่ะ
แต่ถ้าบอกอ๋อนี่คือสิ่งที่เราเคยทำไว้อ๋อนี่คือกรรมของเราเอง ความรู้สึกจะต่าง
ค่ะ
แรงต้านจะไม่มีความเข้าใจจะเริ่มมีมากขึ้นเหตุผลก็จะเริ่มมา
ค่ะ แต่สำหรับคนเป็นซึมเศร้าคือไปทักอารมณ์ก่อน
ทักอารมณ์ก่อนให้จิตมันยกขึ้นแล้วค่อยเรามาเข้าใจเหตุผลมันถึงจะยอมรับได้ถ้าไปทำให้มันยอมรับเหตุผลตอนนั้นมันจะยอมรับไม่ได้
ก่อนที่จะ
เพราะอารมณ์มันหนักหน่วงอยู่
อืม